ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อประกอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา นางเพ็ญสุดา ฤทธิ์มนตรี ประวัติส่วนตัว นางเพ็ญสุดา ฤทธิ์มนตรี เกิดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2523 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการ โรงเรียนน้ำพองพัฒนศึกษา รัชมังคลาภิเษก การศึกษา จบการศึกษาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนน้ำพองพัฒนศึกษา รัชมังคลาภิเษก ตั้งอยู่เลขที่ 80 ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 15 ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน 340 คน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 36 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอรุณชาวกล้า ผลการปฏิบัติงาน ดร.เพ็ญสุดา ฤทธิ์มนตรี ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ และฝ่ายกิจการนักเรียน รวมถึงงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ภายใต้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา นพร.โมเดล โดย น คือนักเรียน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการจัดการศึกษา พ คือพลังความร่วมมือ ความร่วมมือของครอบครัว ชุมชน องค์กรต่างๆ ในท้องถิ่น ร คือรักโรงเรียน โดยจัดบรรยากาศให้น่าอยู่ น่าเรียนรู้ ซึ่งจะนำเสนอผลงานออกเป็น 3 องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 4 ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ 1. มีการดำเนินกิจกรรมวิชาการดังนี้ จัดทำแผนดำเนินการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาครู นักเรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ จัดสภาพแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย และมีระบบกำกับนิเทศติดตาม ประเมินผล และรายงานการดำเนินงานที่ชัดเจน 2. มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู จัดทำสื่อหรือนวัตกรรม มีการวางแผนติดตาม การสรุปรายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 การบริหารงบประมาณ ดร.เพ็ญสุดา ฤทธิ์มนตรี ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ 1. มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ 2. มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัยการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ด้านที่ 4 การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน 1. มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป 2. มีการดำเนินการให้สถานศึกษา มีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน การบริหารกิจการนักเรียน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนให้มีความพร้อม ช่วยสนับสนุนให้นักเรียนมีวินัย และความประพฤติดี เป็นเยาวชนที่ดีของสังคม องค์ประกอบที่ 2 การดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามสถานการณ์ คือออนไลน์และ on hand ตามบริบทและความพร้อมของผู้เรียน องค์ประกอบที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จากการปฏิบัติงานและร่วมขับเคลื่อนการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ 1. รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศการประกวด Best Practice ตามยุทธศาสตร์ 20 ปี สพฐ 2. รางวัลเสมาปปส ประเภทดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีการศึกษา 2562 3. ผลการประเมินภายนอก รอบ 4 ผ่านในระดับดีทุกมาตรฐาน 4. ได้รับรางวัลผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม จากครุสภา 5. ผลงานการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ เช่น รางวัลครูดีศรีน้ำพอง รางวัลครูดีศรีรัชมังคลาภิเษก รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ ท่านจักราวุธ สอนโกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ประธานกรรมการ ท่านนพพานิสัยพันธ์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านวสันต์ จันทรพิสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองนาคำวิทยา กรรมการและเลขานุการ